สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วย ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่ เอฟ ซี คนใหม่หรือคนเก่านะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับก็มีหลายท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดนาดาพารวยนะครับผมหรือว่าคุณพินพินนะครับแล้วก็คุณแม่แตงโมนะครับเนาะนะครับแล้วก็หลายท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับพี่ๆผมขอขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งกำลังใจตลอดนะครับขอบคุณนะครับผม ก็ สำหรับแนวทางนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับคลิปนี้ก็ในโค้งสุดท้ายมัดรวมสี่นอยนะครับผมเมื่อประจำวันที่สิบเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเมื่อวานนี้ ของวันที่เก้านะครับ ก็ ถือว่ามาในหนึ่ง มาในหนึ่งคู่นะครับในตัวเน้นนะครับพี่ๆก็มาตรงๆเลยนะครับ วี ไอ พี ก็มาในตัวเด่นนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมให้เด่นสามเด่นเจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ดไปนะครับเน้นไปที่รอบพิเศษแล้วก็ลอง วี ไอ พี นะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับสองสองเก้าหนึ่งเก้านะครับไม่มีนะครับผม ส่วนรอบ พิเศษนะครับผม ศูนย์เจ็ดหนึ่งกับห้าห้านะครับผมก็มานะครับในเด่นเจ็ดนะครับพี่ๆแล้วก็มาตรงๆเลยเมื่อวานนี้นะครับในรอบพิเศษนะครับ สามตัวอืมสามตัวก็เกือบนะครับพี่ๆอันนี้ศูนย์เจ็ดหนึ่งอันนี้สามเจ็ดหนึ่งนะครับผม เกือบไปนะครับส่วนรอบปกติหกห้าเก้ากับห้าหก อันนี้ไม่มีสามกับเจ็ดนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับสี่สองห้ากับเก้าสามนะครับอันนี้ก็ วี ไอ พี มาในรองเด่นสามนะครับพี่ๆมาในตัวเด่นสามนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับถ้าใครตามในรอบพิเศษนะครับในตัวที่ผมเน้นให้นะครับ สำหรับคลิปโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมอาจมีหลุดมีเข้านะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้ ผมให้เด่นไปที่ สอง แล้วก็ห้านะครับพี่ๆสองแล้วก็ห้า สายวิ่งลูด ผมให้ไปที่เลขสอง นะครับพี่ๆ เด่นสองเด่นห้าวิ่งลูดที่สองนะครับ เด่นห้าก็จะมีนะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า ส่วนเด่นสองผมให้ไปที่ สองศูนย์ สองสี่ สองห้า แล้วก็สองเก้านะครับผม ส่วนที่จะเน้นไปก็คือในรอบ ในรอบพิเศษนะครับลอง รอบปกตินะครับก็คือเน้นไปในรอบพิเศษลองรอบปกตินะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับสองตัว ที่จะเน้นให้นะครับก็จะมีใน ห้าหนึ่ง ห้าเก้า สองสี่ แล้วก็สองห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลขเก้านะครับในโค้งสุดท้าย ก็จะเป็นนะครับผม เก้า ห้าเก้านะครับ เก้าสองสี่นะครับผม นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ก็ชื่นชอบแนวทางตัวเลขใจตรงกันก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ทิ้งท้ายนะครับก็ขอให้ พี่ พี เอฟ ซี มีโชคร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ